ผลาญ บทที่ 95 ตำหนักซือเมิ่งในวันนี้บรรยากาศช่างแปลกประหลาดนัก เจ้าของตำหนักที่ปกติมักจะมีกิริยางดงามอ่อนช้อย ยามนี้นั่งร้อนใจดั่งไฟผลาญอยู่ในห้องโถง จู่ๆนางก็วางหนังสือในมือลงอย่างแรง ราวกับทนไม่ไหวอีกต่อไป เรียนเจ้าจอม ฉลองพระองค์ที่ทรงสั่งทำไปเมื่อคืนวานเรียบร้อยแล้วเพคะ สิ้นเสียงรายงาน นางกำนัลก็ประคองกล่องใบหนึ่งเข้ามา ด้วยเจ้าจอมมารดาเฉินเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ หากตำหนักซืออีที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องเครื่องแต่งกายของสตรีในวังหลวงได้รับคำสั่งให้ตัดเย็บเสื้อผ้าอาภรณ์ของเจ้าจอมเมื่อใดย่อมต้องเร่งมือทำให้แล้วเสร็จก่อนผู้อื่นเสมอ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะรีบนำมาส่งให้ทันที เจ้าจอมมารดาเฉินสั่งให้นางกำนัลเปิดกล่อง ผู้รับคำสั่งค่อยๆเปิดฝากล่อง แล้วจู่ๆก็ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ กล่องในมือ พลันร่วงหล่นกระแทกพื้น วัตถุกลมๆชิ้นหนึ่งกลิ้งหลุนๆไปตามพื้น บนวัตถุชิ้นนั้นมีรอยแดงและส่งกลิ่นคาวโลหิตคะคุ้ง ชวนคลื่นเหียน บรรดานางกำนัลและขันทีที่ยังไม่เข้าใจในเหตุการณ์ต่างก็เหลียวมองวัตถุชิ้นนั้น แล้วก็ให้ตะลึงงัน จากนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องอย่างลืมตัว เพราะของสิ่งนั้นคือ ศีรษะขององค์ชายสามเซวียนโหยวที่ถูกฆ่าตายเมื่อหลายวันก่อน ใบหน้าของเซวียนโหยวเต็มไปด้วยความหวาดผวา สองตาเบิกถลน ปากอ้ากว้าง ดังว่าก่อนตายได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ลำคอและใบหน้าแม้จะซีดขาวแต่กลับสะอาดเรียบร้อย ดังว่าผู้สังหารจงใจนำไปล้างน้ำก่อนส่งมาให้เจ้าจอม ตอนนี้สองตาของเซวียนโหยวกำลังจ้องมองเฉินกุ้ยเฟย เจ้าจอมมีสีหน้าซีดขาวราวกับจะหมดสติล้มลงได้ทุกเมื่อ เจ้าจอม โปรดไว้ชีวิตด้วย นางกำนัลที่นำกล่องใบนั้นเข้ามาพลันรู้ตัวทันทีว่าตนได้ต้องโทษมหันต์เสียแล้ว นางรีบคุกเข่าเอาศีรษะโขกพื้นดังตึงๆ ข้าราชบริพารในตำหนักซื่อเมิ่งต่างก็พากันคุกเข่า เจ้าจอมมารดาเฉินพลันส่งเสียงดังร้องเรียกคนสนิท เหล่าเฉิน เหล่าเฉิน ขันทีนามว่าเหล่าเฉินรีบเดินเข้ามา พอเห็นวัตถุบนพื้น สีหน้าก็ขาวซีด แล้วก็จัดการเก็บศีรษะของเซวียนโหยวลงกล่องไปตามเดิม ก่อนจะมองไปยังเหล่านางกำนัลด้วยสายตาเย็นเยียบ
ออกไปให้หมด
นางกำนัลรีบพากันถอยกรูออกไป เจ้าจอมมารดาเฉินค่อยๆประคองสติกลับคืนมาได้ พยายามหายใจเข้าออกช้าๆ แล้วหันไปเอ่ยกับขันทีเฉินข้างกาย เหล่าเฉิน เป็นเขา ต้องเป็นเขาแน่ น้ำเสียงนั้นเห็นได้ชัดว่าหวาดกลัวสุดประมาณ ขันทีเฉินเป็นบ่าวรับใช้ที่เจ้าจอมมารดาเฉินให้ติดตามมาจากตระกูลเฉิน นับตั้งแต่นางเข้าวัง ตัวเขาเองจากตำแหน่งขันทีเล็กๆ ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นกงกงใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเจียงหรวนนั้น ขันทีเฉินย่อมรู้ดีว่าหากปล่อยหญิงผู้นี้ไว้ จะต้องเป็นภัยมหันต์อย่างแน่นอน แต่ท่านอ๋องจิ่นอิงเซียวเสา ก็หาใช่คนที่จะกล่อมได้โดยง่าย เรื่องราวในวันนี้ก็เท่ากับว่าอีกฝ่ายได้เลือกขั้วอย่างชัดเจนแล้ว การส่งหัวของเซวียนโหยวมาให้เฉินกุ้ยเฟย นับเป็นคำเตือน หรือก็คือการส่งสัญญาณอย่างหนึ่ง เจ้าจอมมารดาเฉินจ้องมองกล่องในมือของขันทีนิ่งนาน ในที่สุดก็หัวเราะเสียงดังลั่น <laughs> เขา กล้าบังอาจเสี่ยงชีวิตตั้งตนเป็นศัตรูกับข้า เจ้าจอมเค้นเสียงพูด เพลิงแค้นพุ่งสูงจนแทบกระอักเป็นโลหิต เซียวเสา ในเมื่อเจ้ากล้าทำเช่นนี้ ก็อย่าจงโทษว่าข้าไร้น้ำใจ ข้าเองก็อยากจะรู้นัก ว่าเจ้าจะทำเพื่อนางปีศาจนั่นได้มากมายเพียงใด <laughs> ขันทีเฉินขยับริมฝีปาก แต่ก็ไม่เอ่ยคำใด เจ้าจอมมองดูคนสนิทแวบหนึ่ง แล้วเอ่ยเสียงเย็น พวกนางกำนัล ที่รู้เห็นเหตุการณ์ในวันนี้ทั้งหมด เจ้ารู้นะว่าควรทำอย่างไร ข้าปิดปาก ขันทีเฉินน้อมกายคำนับ แล้วรับคำ กระหม่อมจะจัดการให้เรียบร้อยพะยะค่ะ เช้าวันต่อมา โลจูเพิ่งสบโอกาสตามหาเจียงหรวน ในวันที่เจียงหรวนไปร่วมงานแต่งของเจียงลี่ โลจูที่เห็นว่าเจ้านายจำต้องดื่มสุรา จึงรีบออกไปหาน้ำชามาเตรียมไว้ให้ เพื่อช่วยคลายอาการมึนเมา ทว่าพอกลับมาก็ไม่เห็นผู้เป็นนายเสียแล้ว นางเดินตามหาอยู่นานกว่าจะพบเทียนจู ครั้งแรกที่ได้เห็น เทียนจูได้รับบาดเจ็บสาหัส โลจูถึงกับแข้งขาอ่อน เทียนจูบอกเพียงว่าท่านอ๋องเซียวส่งคนไปช่วยเจียงหรวนแล้ว ส่วนพวกนางทั้งสองก็ได้รับการช่วยเหลือจากองครักษ์ของท่านอ๋อง พามาที่จวนอ๋องจิ่นอิง โล่จูเฝ้าดูแลบาดแผลให้กับเทียนจูอยู่หลายวัน ในใจของนางร้อนรนกระวนกระวาย จนวันนี้เทียนจูอาการดีขึ้น นางจึงได้จังหวะเหมาะที่จะปลีกตัวไปหาคุณหนูใหญ่ ด้วยเป็นครั้งแรกที่โล่จูมาจวนอ๋องจิ่นอิง ไม่ทันรู้ตัวก็หลงทางเสียแล้ว พอเหลียวมองรอบกายก็เห็นคนผู้หนึ่งเดินอยู่เบื้องหน้า จึงส่งเสียงร้องเรียก คุณชายได้โปรดรอก่อน จินเอ้อกำลังครุ่นคิดเรื่องงานที่ได้รับมอบหมาย เมื่อได้ยินเสียงเรียก จึงหันกลับไปมอง พอเห็นหญิงสาวก็ให้คุ้นตานัก ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นสาวใช้ที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ทำให้ไม่รู้จักตน จึงได้เรียกว่าคุณชาย โล่จูเห็นคนผู้นี้จ้องมองนางนิ่ง ก็ขมวดคิ้วมุ่น พลางเอ่ยถาม คุณชายท่านนี้รู้หรือไม่ว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียงพักที่เรือนหลังใด จินเอ้อพันกระจ่างแจ้ง ที่แท้ก็เป็นสาวใช้ของว่าที่ฮูหยินน้อยนั่นเอง ขณะกำลังจะเอ่ยปากตอบ ก็พลันคิดขึ้นมาได้ว่านายท่านช่างปากหนักนัก ไม่ค่อยกล้าบอกรักสาวงาม มิสู้ให้เขาช่วยเหลือทางอ้อมจะดีกว่า จึงแสร้งทำเป็นกุมมือคารวะ พลางกล่าวว่า
เจ้าหมายถึงฮูหยินน้อยใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ตอนนี้นางกำลังพักอยู่กับนายท่านที่เรือน
โล่จูพุ่งความสนใจไปยังคำว่าฮูหยินน้อยเพียงคำเดียวเท่านั้น นางตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ แล้วถามกับเสียงดังทันที
เจ้าบอกว่าใครคือฮูหยินน้อย
จินเอ้อรู้ดีว่าเจียงหรวนเป็นคนเจ้าเล่ห์มากอุบาย แต่ทำไมแม่สาวใช้ตัวเล็กข้างกายของนางผู้นี้กลับซื่อบื้อนักเล่า พูดถึงเพียงนี้ก็ยังตีความไม่ออก
ชายหญิงร่วมหอด้วยกัน มีให้เรียกฮูหยินน้อย แล้วจะให้เรียกว่าอะไร ในเมื่อวันก่อน คุณหนูใหญ่ของเจ้าถูกพิษราคะอย่างรุนแรง นายท่านของข้าจึงใช้ร่างกายหนุ่มแน่น ช่วยถอนพิษให้ ถอนกันทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมออกจากห้องเลยเชียว ฮ่า ชายหนุ่มหญิงสาวก็เป็นเช่นนี้นี่เอง
จินเอ้อพูดจาเลยเถิดอย่างสนุกปาก ไม่ทันสังเกตท่าทางของคู่สนทนา จึงถูกโล่จูเตะเข้าให้เต็มแรง พลัก นับแต่เล็กจนโต โล่จูเติบใหญ่ในหมู่บ้านร้านตลาด จึงมิใช่สตรีที่เรียบร้อยเขินอาย ดังนั้นจุดที่นางเตะก็คือจุดตายของชายหนุ่ม จินเอ้อไม่ทันระวัง เมื่อโดนเตะเต็มแรง จึงร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด พลางมองโล่จูอย่างโกรธเคือง ลำตัวงองุ้ม สองมือกุมเป้าแน่น โล่จูถลึงตาตอบอย่างไม่เกรงกลัว แล้วเอ่ยตำหนิเสียงดุดัน
สามหาว ช่างไร้สาระยิ่งนัก หากข้าได้ยินถ้อยคำล่วงเกินคุณหนูของข้าออกมาจากปากเจ้าอีก ระวังแท่งหยกของเจ้าไว้ให้ดี คราวหน้าจะมิใช่แค่เตะเป็นแน่
หลังจากแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดเสร็จ นางก็จากไป ทิ้งให้จินเอ้อนอนกองอยู่กับพื้น ขยับเขยื้อนไม่ไหวอยู่เป็นนาน เขาเป็นหัวหน้าคนสำคัญของหน่วยองครักษ์จินอีเว่ย มีหน้าที่คอยอารักขาอยู่ข้างกายเซียวเสา หน้าตาหรือก็หล่อเหลามิใช่น้อย ปกติมีแต่สตรีวิ่งโผล่เข้ามาซบอก คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอแม่สาวใช้ตัวน้อย เตะเข้าที่จุดสำคัญเช่นในวันนี้ ม้าดีดกะโหลก จินเอ้อกัดฟันกรอด หากข้าเจอเจ้าอีกครั้ง จะต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกเสียบ้าง ระหว่างที่เล่าจูเดินหลงทางอยู่ในจวน เซียวเสากับเจียงหรวนก็กำลังนั่งหย่อนใจ ชื่นชมอากาศยามเช้าที่แสนบริสุทธิ์ หญิงสาวนั่งดื่มชาหวานผสมน้ำผึ้ง ส่วนชายหนุ่มนอนทอดกายเหยียดยาว พาดศีรษะอยู่บนตักนิ่มของนาง ใบหน้าหล่อเหลาเมื่อต้องกับแสงตะวันทำให้ดูดุดัน กอบกับคิ้วกระบี่เรียวเข้ม ริมฝีปากหยักงาม ยิ่งเพิ่มความคมเข้มขึ้นหลายระดับ เซียวเสานอนนิ่ง หลับตาพักผ่อนอยู่เกือบครึ่งชั่วยามแล้ว เจียงหร่วนจิบชา พลางก้มมองชายหนุ่ม นางรู้ว่าเขาเพียงแค่พักสายตาเท่านั้น มิได้นอนหลับไปจริง จึงเอ่ยถามว่า
เรื่องของเซียนโหยว ท่านเป็นคนลงมือใช่หรือไม่
ผู้ที่นอนหลับตาอยู่มิได้ให้คำตอบ เพียงคลี่ยิ้มน้อยๆ เจียงหร่วนยื่นมือไปปัดแมลงปอสองสามตัวที่กำลังเกาะอยู่บนเส้นผมของเขา ท่านนำหัวของเขาส่งไปให้เจ้าจอมมารดา ทำเช่นนี้ไม่รุนแรงเกินไปหรือ คำถามนี้ทำให้เซียวเสาลืมตาที่ส่องประกายเย็นเยียบขึ้นมา
ทำกรรมสิ่งใด ก็ย่อมต้องชดใช้
เจียงหรวนส่ายหน้าเบาๆ อย่างนึกเป็นห่วง เซียวเสาทำเช่นนี้เพียงเพราะต้องการระบายความแค้นแทนนาง ยิ่งเขาทำเพื่อนางมากเท่าใด ความรู้สึกอ่อนไหวในใจของหญิงสาวก็ยิ่งทบทวีมากขึ้นทุกขณะ หากไม่เข้าใจความหมายจากการกระทำของเขา ก็เท่ากับเป็นคนโง่แล้ว เซียวเสากำลังมอบดวงใจให้แก่นาง ไม่มีสตรีคนใดที่โง่งมจนมองไม่ออก หากเจอบุรุษที่ทุ่มเทถึงเพียงนี้ในชีวิตครั้งก่อน เกรงว่านางเองก็คงตกลงร่วมชีวิตคู่ มีลูกมีหลานกับเขาเป็นแน่ แต่ชีวิตที่สองนี้ เจียงหลวนให้สถานในอก นางมีบัญชีหนี้แค้นที่ต้องทวงคืนมากมายเหลือเกิน เส้นทางชีวิตที่ตนเลือกเป็นถนนสายโลหิต แม้แต่ตระกูลเจ้าเอง นางก็มิกล้าเข้าใกล้ ด้วยกลัวว่าหากตนเกิดพลาดพลั้งขึ้นมา พวกเขาจะพลอยติดร่างแหตามไปด้วย แล้วกับเซียวเสา นางจะยอมให้เขาเดือดร้อนไปด้วยได้อย่างไร ชีวิตก่อนนางสิ้นวาสนารวดเร็วจนเกินไป จึงไม่รู้ว่าหลังจากที่ตนสิ้นใจไปแล้ว มีเรื่องราวใดเกิดขึ้นบ้าง ทว่าเซียวเสานั้นขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความภักดีเสมอมา หากตอนนั้นฮ่องเต้สวรรคตไปในขณะที่เซียวเสายังอยู่ที่หนานเจียง พอเดินทางกลับมาถึงเมืองหลวง ฮ่องเต้พระองค์ใหม่อย่างเซวียนหลีจะปล่อยให้เขาลอยนวลไปได้หรือ คิดมาถึงตรงนี้ เจียงหร่วนก็อดมิได้ที่จะขมวดคิ้วมุ่น เผลอลูบไล้ใบหน้าอีกฝ่าย แล้วพึมพำเบาๆกับตัวเอง พี่ชาย ครานั้นท่านเสียชีวิตอย่างไรนะ ก่อนสิ้นใจเคยนึกถึงใบหน้าของสตรีที่โง่เขลาเช่นข้าบ้างหรือไม่ เซียวเสาได้รับสัมผัสจากฝ่ามือนาง พลันคลี่ยิ้มออกมา เขาเอียงใบหน้าแนบแก้มสากระคายของตนเข้ากับฝ่ามือนุ่มนิ่ม แล้วหยอกล้อด้วยการบรรจงจุมพิตลงกลางฝ่ามือหนึ่งครั้ง เจียงหร่วนสะดุ้งตกใจ รีบชักมือกลับโดยพลัน หญิงสาวให้รู้สึกเขินอายจนพวงแก้มแดงก่ำไปหมด เห็นนางผงะไป เขาจึงเสเปลี่ยนเรื่อง
เรื่องในวังหลวง ข้าจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องเฉินกุ้ยเฟยหรอก
เจียงหร่วนได้สติกลับมา จึงกล่าวตอบเสียงนุ่มนวล ท่านช่วยเหลือข้าหลายครั้งยิ่งนัก ข้ารู้สึกสำนึกในบุญคุณ ทว่าเรื่องของข้ากับเจ้าจอมมารดาเฉินนั้นมิใช่ความบาดหมางเล็กน้อย ข้ากับนางคงไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้แล้ว และข้าย่อมมีวิธีจัดการนางอย่างแน่นอน ไม่รบกวนให้ท่านต้องมาพลอยลำบากไปด้วย เซียวเสาครุ่นคิดสักครู่หนึ่ง แล้วจึงพยักหน้ายอมรับ
ได้ เจ้าจัดการตามวิธีของเจ้า หากตึงมือเมื่อใด ก็เอ่ยปากได้ทุกเมื่อ ข้าพร้อมช่วยเหลือเจ้าเสมอ
เพราะเจียงหร่วนมีความลับปกปิดอยู่มากมาย ชายหนุ่มจึงเข้าใจ ความลับของนางต่อให้สายสืบผู้เก่งกาจที่สุดของหน่วยองครักษ์จินอีเว่ยก็ยังสืบไม่พบ แม้ว่าเขาจะนึกสงสัยในตัวนาง ทว่ากลับไม่คิดจะบีบคั้นให้นางต้องบอกออกมา ในใจของมนุษย์ทุกผู้ล้วนมีความลับของตนด้วยกันทั้งนั้น หากวันหนึ่งนางไว้ใจเขามากพอ ก็คงจะเล่าให้เขาฟังด้วยตัวเอง จริงสิ เมื่อคืนนี้หลังจากที่นางสลบไป ก็พูดชื่อหนึ่งออกมา เซียนหลี เซียวเสาจ้องมองใบหน้าที่เหม่อลอยของเจียงรวน นางกับเซียนหลีมีความแค้นอันใดต่อกัน เมื่อคืนยามที่เจียงหรวนเรียกชื่อนี้ น้ำเสียงเหมือนคนที่คั่งแค้นแสนสาหัส เกรี้ยวกราดชัดเจน ราวกับจะฉีกเนื้อเถือหนัง เขาสั่งให้หน่วยจินอีเว่ยออกไปสืบหาต้นตอนี้อยู่หลายครั้ง ทว่ากลับไม่พบว่าระหว่างเซียนหลีกับเจียงหรวนนั้น จะเคยมีความขัดแย้งอันใดต่อกันมาก่อน ต่างคนต่างจมอยู่ในภวังค์ความคิดของตน เป็นเซียวเสาที่เอ่ยขึ้นก่อน
เจ้าวางแผนไว้ว่าอย่างไร
เซียนโหยวก็ตายไปแล้ว ส่วนจวงหลางจงกับเจียงลี่คงต้องรับผลกรรมที่ได้ทำเอาไว้ เฉินกุ้ยเฟยลงทุนลงแรงไปมากในการจัดเตรียมหมากกระดานนี้ นางคงไม่ยอมรามือโดยง่ายแน่ แววตาของเจียงหรวนทอประกายครุ่นคิดออกมา
หากนางยังไม่ยอมวางมือ ข้าย่อมช่วยเจ้าได้เสมอ
ขอพระทัยเพคะ เจียงหรวนรับไมตรีของเซียวเสาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาอ่อนหวาน ในใจของนางคิดทบทวนว่าการลงมือของเซียวเสาในครั้งนี้ทั้งเฉลียวฉลาดและยอดเยี่ยมเป็นที่สุด เมื่อเซียนโหยวตายแล้วร่องรอยต่างๆก็จะหายไป เจียงลี่กับจวนหลางจง แม้ตอนนี้จะดูเหมือนสามารถเอาตัวรอดไปจากเรื่องนี้ได้ แต่หากถูกขุดคุ้ยย่อมหาหลักฐานสาวถึงตัวผู้บงการได้ไม่ยาก ตอนนี้ผู้เดียวที่ยังไม่ถูกลากเข้าไปร่วมรับโทษทัณฑ์ด้วย ก็คือเจ้าจอมมารดาเฉิน แต่ว่านางจะปล่อยให้เฉินกุ้ยเฟยลอยหน้าลอยตาต่อไปได้หรือ เจียงหรวนยกยิ้มเยียบเย็น นานแล้วสินะ ที่นางมิได้พบหน้าผู้หยั่งรู้ อย่างไต้ซือจื้อเจี๋ย เวลานี้เขากลายเป็นท่านราชครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งแว่นแคว้นเสียแล้ว ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่าสักหน่อยคงจะดี จวนแม่ทัพเจ้า เจ้ากวงเดินไปมาในห้องหนังสือด้วยความโมโห โดยมีเจ้าหยวนเฟิงนั่งมองอยู่นานแล้ว ในที่สุดผู้เป็นลูกก็เอ่ยปากเสียงเย็นออกมา
ท่านพ่อ หากท่านยังเดินต่อไป ข้าจะต้องเวียนหัวตายเป็นแน่ เจ้าหุบปากไปเลย
เจ้ากวงตวาดเสียงดัง ดุจฟ้าคำราม
รวนเอ๋อของเราถูกคนปองร้าย ผู้เป็นตายอย่างข้าจะเดินไปเดินมาด้วยความเป็นห่วง ไม่ได้หรืออย่างไร เจ้าลูกบ้า ท่านพ่อ อาหรวนไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังพำนักอยู่ในจวนอ๋องจินอิง อย่างสุขสบายอีกด้วย
เจ้าหยวนผิงเอ่ยขึ้นบ้าง หลายวันก่อนเซียวเสาให้คนนำจดหมายมาส่งที่จวนแม่ทัพ หลังจากอ่านจดหมายจบ เจ้ากวงก็ให้บันดาลโทสะจนแทบจะคว้าดาบออกไปตัดคอคนจวนหลางจง กับเจ้าองค์ชายบ้ากามผู้นั้น ทว่าผู้ที่นำจดหมายมาส่งเอ่ยกับเจ้ากวงว่าไม่ต้องกังวล เพราะท่านอ๋องเซียวจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ในวันถัดมาจวนหลางจง ก็บังเกิดเรื่องบัดสีบัดเถลิงขึ้น ส่วนคนในตำหนักองค์ชายสามก็ถูกสังหารจนหมด ต่อให้ใช้เท้าแทนสมอง ก็ต้องคิดได้ว่าเป็นฝีมือของเซียวเสาแน่นอน แต่ว่าเจ้ากวงก็ยังไม่คลายโทสะ
เรื่องของครอบครัวข้าจะให้คนนอกยื่นมือเข้ามาแทรกได้หรือ อีกอย่างรวนเอ๋อเองก็เป็นสตรีที่ยังมิได้ออกเรือน ให้นางไปอาศัยอยู่ในจวนอ๋องจิ่นอิงเช่นนั้น จะนับว่าดีได้อย่างไรเล่า หยวนเจี๋ย เจ้าไปรับหลานสาวกลับมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลย
เจ้าหยวนเจี๋ยที่นั่งอยู่อีกมุมห้อง เมื่อได้ฟังคำสั่งของบิดาแล้วก็ถอนหายใจยาวพลางกล่าว
ท่านพ่อ หากตอนนี้ไปรับหรวนเอ๋อกลับมา มีเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้คนจับพิรุธได้หรอกหรือ ในเมื่อท่านอ๋องเซียวช่วยหรวนเอ๋อเอาไว้ เขาย่อมไม่ทำร้ายนางแน่
ตอนนี้ผู้คนภายนอกต่างรับรู้ว่าเจียงหร่วนกลับมาเยี่ยมท่านตาท่านยายที่จวนแม่ทัพ หากผีผามทำการใดให้เกิดช่องโหว่ย่อมกลายเป็นการทำร้ายเจียงหร่วนเอาได้ เจ้ากวงก็เข้าใจในประเด็นนี้ทว่าความไม่พอใจของผู้อาวุโสเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างไรเสียเจียงหร่วนก็เป็นหลานสาวของเขา แล้วเหตุใดต้องให้คนนอกสะสางมี่แค้นแทนด้วยเล่า มันน่าโมโหนัก ครุ่นคิดอยู่นานก็ยากที่จะสงบใจ เจ้ากวงหันไปทางเจ้าหยวนเจี๋ยแล้วเอ่ยอย่างโกรธเคือง
เจ้าไร้เดียงสาหรืออย่างไร ลืมไปแล้วหรือว่าเซียวเสาเป็นคนเจ้าเล่ห์ขนาดไหน เขาจะต้องคิดเรื่องลามกต่ำช้ากับรวนเอ๋อเป็นแน่ หลานข้ายังเยาว์วัยถึงเพียงนั้น ถ้าถูกล่อลวงจะรู้ทันเล่ห์ของอีกฝ่ายได้อย่างไร ฮะ
ครั้งเจ้าเหมยเองก็เป็นเช่นนี้ เพราะด้อยประสบการณ์ถึงถูกหลอกลวงทำร้ายจนเสียชีวิต ซ้ำเคราะห์กรรมยังส่งต่อมาถึงบุตรชายและบุตรสาวอีกด้วย เรื่องเศร้านี้ยังคงฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเจ้ากวงมิรู้ลืม จบคำบิดา เจ้าหยวนผิงก็หัวเราะเสียงลั่น
ท่านพ่อเซียวเสาไม่มีทางคิดลามกกับอาหรวนหรอกเขายิ่งใหญ่ถึงปานนั้นหลานของเราเป็นเพียงเด็กกระโปโลคนหนึ่งวาจานี้ท่านอย่าได้กล่าวออกไปให้ขายหน้าเชียว
คนในราชสำนักต้าจิน รับรู้ดีว่านิสัยของท่านอ๋องเจ็ดจินอิงเซียวเสาเป็นอย่างไร เขาเยือกเย็นไม่ใส่ใจอิสตรี ต่อให้เจียงหรวนงดงามเป็นหนึ่งในแผ่นดินสำหรับเซียวเสาแล้ว นางก็คงเป็นเพียงโฉมสครานอีกนางหนึ่งที่ผ่านมาผ่านไปในชีวิตของท่านอ๋องก็เท่านั้น เจ้านั่นสกัดขึ้นมาจากแท่งศิลา มีหัวใจเสียที่ไหนกัน เจ้ากวงพอได้ยินเจ้าหยวนผิงกล่าวเช่นนี้ ก็ยิ่งโกรธกริ้ว จึงตบโต๊ะเสียงดังลั่น
มารดาเจ้าสิ เจ้ายังใช่ลูกหลานตระกูลเจ้าอยู่หรือไม่ อาหรวน ยังเป็นเด็กไม่ประสาแล้วอย่างไร หลานสาวของข้าหน้าตางดงามไม่คู่ควรกับท่านอ๋องตรงไหน เจ้าใส่หัวไปยืนไกลๆข้าประเดี๋ยวนี้เลย ไป
ในที่สุดเจ้าหยวนเฟิงก็ทนต่อไปไม่ไหว จึงยืนขึ้นแล้วกล่าวว่า
ท่านพ่อ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกับพี่ใหญ่พี่รอง เรื่องของท่านอ๋องเซียว วันหน้าเอาไว้ค่อยคิดกันเถิด ยามนี้รวนเอ๋อกำลังลำบาก ถูกคนจ้องทำร้ายขนาดนี้ พวกเราควรตอบโต้บ้างไม่ใช่หรือ ยังเหลือสิ่งใดให้ทำอีกเล่า
เจ้ากวงบันดาลโทสะอีกครั้ง
ในเมื่อเจ้าอ๋องเทวดานั่นจัดการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ยังเหลือเฉินกุ้ยเฟยอยู่อีกคนมิใช่หรือ
เจ้าหยวนเฟิงเอ่ยทักท้วง เจ้ากวงขมวดคิ้วมุ่น
เจ้าจอมมารดาเฉินผู้นั้น มักหลบอยู่หลังม่านไม้ไผ่ จะยื่นมือเข้าไปจัดการนางมิใช่เรื่องง่าย
เจ้าหยวนผิงดีดนิ้ว
เราลงมือกับเจ้าจอมมารดาเฉินมิได้ แต่ว่าใต้เท้าเฉินบิดาของนางก็ยังอยู่มิใช่หรือ
เขายิ้มน้อยๆ
การที่เจ้าจอมบังอาจก่อเรื่องเช่นนี้ ข้าว่าเบื้องหลังต้องมีคนคอยหนุนหลังอยู่เป็นแน่
เจ้ากวงนิ่งงันไปนาน ในที่สุดก็พยักหน้า
ไม่ผิด เจ้าเฉินเท่านั่น ข้าคิดจะกำจัดมันมาตั้งนานแล้ว ครั้งนี้คงต้องเห็นดีกันสักหน่อย มิเช่นนั้น พวกมันจะลำพองใจว่าหลานของจวนแม่ทัพ นึกอยากจะมารังแกเมื่อใดก็ทำกันได้ง่ายๆ พวกเจ้าสามคน จงฟังให้ดี เรื่องนี้ข้ามีแผนการ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ